สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแซนฟ้องแม่แตงโมเรียกค่าเสียหายเยอะมากแซนพร้อมทนายความยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายคุณแม่พนิดากับที่ปรึกษากฎหมาย วันที่ 22 พฤษภาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความส่วนตัวพร้อมด้วยแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เดินทางมายังศาลจังหวัดนนทบุรี มาเพื่อยื่นไต่สวนต่อหลังถูกนางพนิดาศิรยุทธโยธินมารดาของดารานักแสดงสาวแตงโมนิดาพร้อมกับที่ปรึกษากฎหมายร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยแซนวิสาพัฒน์กล่าวว่าเนื่องจากในวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาคุณแม่พร้อมกับที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายอีก2คนได้นำเอกสารมาแจกจ่ายให้กับผู้สื่อข่าวที่หน้าศาลโดยกล่าวหาว่าตนไปข่มขู่พยานยุ่งเหยิงหลักฐานและขอให้ศาลเพิกถอนการประกันตัวของตนในชั้นศาลซึ่งตนก็ยังงงอยู่ว่าตนไปยุ่งเหยิงอะไร เพราะก่อนหน้านี้ตนกับคุณแม่ก็ยังเคยกอดและพูดดีกับตนอยู่เลยในวันนี้ตนดำเนินการตามกฎหมายเพราะเห็นว่าคุณแม่ทำไม่ถูกและทำให้ตนได้รับความเสียหายมากจนถึงกับขนาดพ่อกับแม่ของตนยังตกใจมาถามตนเองว่าไปทำอะไรมาอีกถึงจะถูกถอนประกันตัวตนจึงมอบหมายให้ทางทนายความส่วนตัวฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในคดีแพ่งกับคุณแม่และที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายอีก2คนในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเป็นเงินจำนวน50ล้านบาท แซนวิสาพัฒน์กล่าวอีกว่าหลังจากที่ศาลได้ตัดสินคดีของปอกับโรเบิร์ตไปแล้วตนก็รู้สึกว่าศาลยุติธรรมแล้วส่วนพวกตนในฐานะจำเลยในคดีที่เหลืออีก4คนก็ขอยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรประมาทต้องปล่อยให้เป็นดุลยพินิจของศาลเรื่องค่าเยียวยาที่คุณแม่พยายามมาเรียกร้องจากพวกตนทั้ง4คนนั้นคุณแม่เอาเหตุผลและสาเหตุอะไรมาเรียกร้องทั้งที่พวกตนทั้ง4คนไม่ได้ทำอะไรผิด ทนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์กล่าวว่าเรื่องสัญญาประนีประนอมฉบับแรกที่ได้ตกลงทำสัญญากันเมื่อวันที่ 21 กันยายน 65 นั้นเป็นหนังสืออาญาประนีประนอมที่ฝ่ายจำเลยทั้ง6ส่วนทั้งคุณแม่ได้รับทราบเซ็นรับทราบและตกลงกันในสัญญาฉบับนั้นไว้ด้วยกันโดยมีการลงรายละเอียดชัดเจนในสัญญาว่าใครเป็นคนจ่ายจ่ายอย่างไรและไม่ติดใจใครดังนั้นการที่คุณแม่จะมาอ้างภายหลังว่าในสัญญาฉบับนั้นมีคนไม่จ่ายอีก4คนแต่ในความจริงตามกฎหมายคงไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแม่คิดเสมอไปเพราะกฎหมายมีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขซึ่งหนังสือสัญญาฉบับนั้นก็ได้ตกลงทำกันในชั้นศาลซึ่งศาลก็รับทราบ ทนายพรศักดิ์กล่าวอีกว่าการที่ศาลได้พิจารณาตัดสินคดีของจำเลยที่1และ2ไปแล้วนั้นเป็นผลดีกับฝ่ายจำเลยที่เหลืออีก4คนเพราะทางเจ้าของเรือกับคนขับเรือก็ได้สารภาพต่อศาลไปแล้วว่าได้กระทำการโดยประมาทจริงจึงทำให้จำเลยบนเรือที่เหลืออีก4คนซึ่งไม่ได้มีส่วนร่วมในการประมาทด้วยจะได้รับผลดีในการถูกนำไปพิจารณาคดีต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ